โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะ ก็วันนี้เนาะก็จะเป็นคลิป ที่ไม่ใช่รีวิวของเล่นแต่อย่างใดนะครับผมก็บอกเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะนะฮะเผื่อจะมีคนแบบว่าเอ้าวันนี้จะมีของเล่นอะไรมาให้รีวิวให้เราดูกันอีกแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะบอกว่าคลิปนี้งดไปก่อนนะฮะแต่จะเป็นคลิปที่มาแจกของครับผม ก็จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะฮะก็หลังจากที่ช่องนี้เนี่ยมียอดคนติดตามถึง500 ซับใช่ไหมผมก็คิดว่าอยากจะหาของมาแจกสักเล็กสักน้อยนะครับผมเพื่อแบบเป็นการขอบคุณทุกคนที่แบบคอยกดติดตามคอยตามดูผลงานคอยดูอะไรต่างๆของคลิปผมมาแบบเนิ่นนานมากนะครับผมซึ่งพอถึง500 ซับแล้วใช่ไหมก็แบบโอเคอยากจะทำคลิปขอบคุณอยากจะแบบแจกของขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามดูที่คอยติดตามรับชมมาตลอดนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวก็ไปหาซื้อของรางวัลมาแจกอะไรงุ้นงี้งั้นสักหน่อยนั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบพวกของเล็กๆน้อยๆอะเนาะนะฮะแต่ก็แบบบวกกับที่ช่วงนั้นเนี่ยผมแบบกำลังเรียนอยู่ด้วยอะเนาะก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งคลิปที่ผมทำมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็จะมีแค่แบบพวกรีวิวของเล่นที่มันแบบออกใหม่นั่นเองนะครับผมก็แบบออกมาปุ๊บก็ทำปั๊บก็เจียดเวลาจากการทำการบ้านเล็กๆน้อยๆก็มานั่งตัดนั่งแปะซึ่งก็เรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆๆๆทำแต่คลิปรีวิวมาแบบยาวมาตลอดซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปแจกของอะไรงี้สักทีนะฮะแล้วตอนนี้ก็คือปิดเทอมหน้าหนาวนะครับผมบวกกับวันนี้เป็นวันคริสต์มาสผมก็เลยคิดว่าโอเคน่าจะแบบหาโอกาสนี้มาทำคลิปแจกของบวกกับคลิปขอบคุณแบบจริงๆจังๆสักทีนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่องนี้ที่กดติดตามที่คอย support ที่คอยเม้นเป็นกำลังใจที่คอยนู่นนี่นั่นเสมอมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าหรือคนดูใหม่ก็ตามนะฮะก็ขอขอบคุณจากใจจริงครับผมซึ่งเพราะว่ามีทุกคนอยู่เนี่ยผมก็เลยแบบมีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมตอนแรกที่ทำเนี่ยก็แบบไม่ได้คิดว่าจะมีแบบคนมาคอยดูอะไรเยอะขนาดนี้เนาะแล้วพอแบบมีคนเริ่มกดติดตามอะไรงี้มาให้เรื่อยๆเรื่อยๆก็แบบ <laughs> รู้สึกดีใจจริงๆครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงฮะโอเคก็มาเรื่องของที่ผมจะแจกนะครับผมซึ่งของที่ผมจะแจกเนี่ยก็ขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ไม่ได้เป็นแบบของชิ้นใหญ่อะไรมากไม่ถึงกับขนาด DX เข็มขัดแปลงร่างหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นแบบพวก gimmick item เสริมเล็กๆน้อยๆที่ผมแบบบังเอิญไปได้มานั่นเองนะครับผมซึ่งของทุกอย่างก็คือสิ่งนี้ฮะ อย่างที่1เซต Wonder Ride Book ปีเตอร์แฟนตาซิสต้ากับแจ็คคุงโตโดมาเมโนกิแบบเวอร์ชั่นสี metallic นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบสีออกเหล็กไหลหน่อยนั่นเองนะครับผมก็สี metallic อะเนาะนะฮะก็ถือว่าเป็นกาชาปองที่ rare อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมอันดับที่2นั่นก็คือ Wonder Ride Book Hiden no Hiden Monogatari นั่นเองนะครับผมอันดับที่3นั่นก็คือ DX Peter Fantasista Wonder Ride Book แล้วก็ตัว Candy Toy Happy Rampudo Orangina หรือว่าคือ Rampudo Orangina เวอร์ชันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมอย่างที่4นะครับผมก็จะเป็นเซตกาชาปองนั่นเองนะฮะก็จะเป็นเซตกาชาปอง A เซตกาชาปอง B แล้วก็เซตกาชาปอง C เรียกง่ายๆแบบนี้แล้วกันเนาะซึ่งเซต A B C เนี่ยจะมีอย่างละ2ลูกนะครับผมก็3เซตเนาะก็รวมกันก็เป็น6ลูกนั่นเองซึ่งข้างในเนี่ยมันจะเป็น Wonder Ride Book อันไหนผมก็ไม่ทราบนะครับผมซึ่งตอนหมุนมาเนี่ยก็ลืมไปแล้วเนาะว่ามันคืออะไรกันมั่งนะฮะก็เอาไปอีก1รางวัลนะครับผมซึ่งกติกาการแจกของรางวัลเนี่ยนะครับผมก็ง่ายๆเลยฮะแค่พิมพ์คำตอบของคำถามที่ผมจะถามต่อไปนี้นะครับผมลงในเมนด้านล่างของช่องคอมเมนต์ใน YouTube นะครับผมถ้าใครที่แบบตอบได้โดนใจกรรมการตอบได้แบบว่าประทับใจกรรมการมากที่สุดก็เอาของรางวัลไปได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งกติกาแล้วก็คำถามเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็ฟังให้ดีๆนะนั่นก็คือในรางวัลทั้ง4อย่างนี้เนี่ยให้เรามาทำการจัดลำดับด้วยตัวเองครับผมว่าเราอยากจะได้รางวัลชิ้นไหนมากที่สุดนะฮะสมมุติเราอยากจะได้แบบ Book Zero One ใช่ไหมก็เอาไว้ที่1เราไม่อยากจะได้กาชาปองใช่ไหมเราก็เอาไว้ที่4เลยมาจัดอันดับ1 2 3 4มาเรียงให้ดูหน่อยนั่นเองนะครับผมพอเรียงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เม้นเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงอยากจะได้รางวัลชิ้นนี้เป็นรางวัลที่1แล้วพอได้ปุ๊บจะเอาไปทำอะไรประมาณนี้เลยคร่าวๆเอาใหม่นะนั่นก็คือเรียงลำดับของรางวัลที่เราอยากจะได้มากที่สุด1 2 3 4เรียงปุ๊บมาเม้นบอกเหตุผลหน่อยว่าไอรางวัลอันดับที่1ที่เราอยากจะได้เนี่ยทำไมเราถึงอยากได้บอกเหตุผลพร้อมกับว่าพอเราได้ไปปุ๊บเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็เม้นบอกให้ดูหน่อยนะฮะซึ่งผมก็จะทำการคัดคนที่แบบเขียนได้ดีเขียนได้แบบโดนใจอะไรนี้ที่สุดนะครับผมก็จะมาคัดว่าใครจะได้รางวัลชิ้นไหนไปนั่นเองนะฮะไม่งงนะกำหนดเวลานะครับผมนั่นก็คือวันตั้งแต่ที่คุณได้ดูคลิปนี้ยาวไปจนถึงวันสิ้นปีพอถึงแบบพอเลยวันที่31ธันวาไปปุ๊บเนี่ยผมก็จะปิดรับแล้วนะครับผมแล้วก็พอตั้งแต่วันที่1เนี่ยก็จะไปทำการคัดคำตอบที่คิดว่าดูดีที่สุดดูน่าจะได้รางวัลนี้ที่สุดแล้วก็จะนำรางวัลนี้ไปแจกให้กับคนคนนั้นทันทีนั่นเองนะฮะอ้อแล้วก็จะบอกว่าคนที่จะเป็นคนอ่านแล้วก็ตัดสินเนี่ยคือไม่ใช่ผมนะฮะผมจะวานให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นคนอ่านแล้วก็ตัดสินว่าใครจะได้รางวัลชิ้นไหนไปนั่นเองนะครับผมเพื่อความยุติธรรมเนาะนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยแล้วกันเนาะคลิปหน้าผมจะทำอะไรผมจะรีวิวเกี่ยวกับอะไรมันจะเป็นคลิปยังไงก็เอาไว้รอรุ้นกันในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยแล้วกันเนาะ Merry Christmas and Happy New Year ครับวาบจ้า ฟิว